เปิดตัว realme Watch 2 มาพร้อมความสามารถเยอะขึ้น หน้าจอขนาด 1.4 นิ้ว มีเซ็นเซอร์วัดค่า SpO2 ใช้งานได้ยาวนานถึง 12 วัน สเปคจะเป็นยังไง น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เยอะสวัสดีครับ ผมแม็กเองครับ ดีใจมากๆครับที่คนกดเข้ามาดูในคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ล่าสุดครับ realme ได้เปิดตัว realme Watch 2 เป็นที่เรียบร้อยในประเทศมาเลเซียครับ โดยสเปคคร่าวๆในรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 1.4 นิ้ว ครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass เวอร์ชัน3 มีระบบตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจแบบเรียลไทม์ครับ มีระบบการวัดค่า SpO2 โหมดออกกำลังกาย 14 โหมด และจะเพิ่มเป็น 90 โหมดในอนาคต รับการแจ้งเตือนต่างๆ มีการควบคุมเพลงและการถ่ายภาพกันน้ำได้ระดับ IP68 ใช้งานได้ยาวนาน 12 วัน มาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน5 และรองรับการใช้งานผ่าน realme Link ครับ โดย realme Watch 2 จะมีวางจำหน่ายด้วยกันทั้งหมด 1 สีนะครับ มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 229 ริงกิ หรือประมาณ 1,700 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่น่าสนใจแล้วก็รอลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า realme Watch 2 นะครับ ถูกใจกันบ้างหรือเปล่า ก่อนจะจากกันยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครดูผ่านช่องทาง TikTok ก็ฝากกดปุ่มหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้พบกันโอกาสหน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ดูแลสุขภาพด้วย สวัสดีครับ